เอาแด้วแบบขาคงคงได้แล้วลูกนึงได้ลูกนึงได้ลูกนึ่งมาสบายโอ้คืองามแท้เช้าซักไข่แล้วว่านี่ด้วยมาใส่สีขาวกันแก่ป้อุ้ยอันเดียวเกาที่เก่ามันเัียวเป็นของทองเย็นบอกฮะ xong thang lò 20 bọc, 20, ờ, à, chồng con mê lụ báo, nó, nó bọc, sai chong càng nào bây giờ vậy, long bưng, Đây ha ha, à, mẹ kìm mao cho mẹ nó có lục nè แต่ว่าอันนี้อันนี้มันเป็นพวกกุแจวปะเนาะอ้นลูกสาวข่อยเอ้าเสียวได้เพื okay. <te <te ่อนนะน่ะโบลูกสาวข่อเลยพาก็ได้สองโตแมยพี่น้องเอ้ยพวงกุแจะมาให้แม่อ้วนใหม่พวกนี้สิบบวกหนึ่งมันวนไหนน่าก็ขึ้นกันก็ บ่ได้บ่ได้คือกันได้เอาหยอนแล้วอกัน่ะๆบอไดบโหแล้วเนาะเอาโตได้แล้ลูกโตที่มันปอนไงฮะล่ะมืัอนี้เขากลับมามกตาหานอีกพ่อแม่พี่น้องเลย Mà gặp bà tiền sả bài phơn cứ câu Nông yếu đi cứ câu đi. Này đùa đi đổ. Nà lạc không Thế à Mà mẹ thứ thả Đây tô là sao tô Mà mẹ thứ hãy vào vô

เพื่อนก็ได้ค่ะเห็นไ้นั่นไปแล้วใช้หล่าเด้ค่ะเฮ้ยไหนวะได้สี่ตัวแล้วเอให้เม่อ้วนโอ้ยเม่อ้วนรวยกระตุนมานึ่เหรอะอะไรอะแยอะไรขนยังไตัวเจียวหรือตัวยังได้รเสาร์วะ อันเดวิวเพื何と何と่อนตัวมาอีกเลยเพื่อนแลนด์มาอีกแล้วนะว้ายบังลูกสาวกันเลยมายอมไปใส่เลยจ้ะวิวไปเบิังเบิいいังเสือไว้ลูกเพื่อนเพื่อนน้องกันเลยอันนี้ของพี่ครัไปเอาตังค์กับย่าเพื่อนป แบ่งนองบ่ลูนให้ให้นองด้วยค่ะนี่ก็พยายามไปลูกว่าไปพุ่นก่อนไปพุ่นก่อนเห็นกระเป๋าไม่อวดง่ายนะกระเป๋าใบใหญ่กะเตียมมาใช้เล้วนี่ตาที่ มาพี่ลูกมึงเนี่ยไปเบิ้งกันนั่นน่ะมีงางกระตุกงานน้องมึงเนี่ยมัดไงหนึงนอ่ะกล่องกล่องไปต่แพงแท่นน่ะได้จากโตแล้วมึง<น>อ๋อกระเป๋างามเราพี่กับลูกจากป้าอันนี้ยังเคยผ่าปูเหรออันนี้ยัง เอาวิวมาเบอร์นี่นะเอาไปใช่แล้วล่ะตะกร้าผ้าอะไรมามาพี่มพี่วิววิวมาลองพแม่พี่เนาะมาดีกัได้มาเลาะหางเราวินสันเราวินสันอยู่บุตรหารเล้วเนาะกระเป๋าโทรศัพท์น่ารักค่ะไปกระเป๋าโทรศัพท์ เอาเธอมาสต๊าฟแนวนันนะ่นนะ่ะนะมาพี่เฮ้ยาจักสีดายดูปลาได้นี่เสียงเพลงเนลงพี่น้องเลยเนาะตาเสืองามบิวเสืองามเสืองามเลยอู้ับขึ้นไปเด้อเพินพ่นเพิ่นหายแล้วฮะมันคืออ่างนา้ำอ่างนา้ำโลกโอโห้งาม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 นี่นี่นี่ เดี ok ๋ยวเอ่อไปเบังก่อนไปบังก่อนฮึแล้วจังหวะซื้อนอกหน้าตาละลูกอยแล้วจังหวะซื้อนอกคนน่ะเฮ้ยคือยังน่ะฮะคืออะไรวะฮะยมาเนี้ยมาเนี้ยมาเนี้น้องบิวมาใช่ลูกมาใช่มาโลวินสันบ่อุ้ย ลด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 ว้าวขักเทเดย์ยู่โลวินสันหาพันหาล่อยอย่างเจ็ดชิมหาบ่กโอ้เสียงเพลงดังเลยพ่อแม่หงจะชิลล์ได้แล้วบ่ได้เนาะตัวน่ะติดนิกเกิลเสร็จสมบูรณ์เบกก่อนจ้ะนะพ่อแม่หงสวยมาต่อด้วยยังหลุดนะคือไม่ไหมไมีอย่างอ่ะนะ อหนองวิวเลยเห็นจังนะดเนะเอาจับให้นะห้าลูกสาวไปเลยมาทางนี้เนาะคุณพู่วิววน เอาไปหูไปเลยไปมันจไปบ้องพูนที่ไปบ้องเ,เ,เสียงแังๆคุอ,อ่าเกิดล้นลยับร Oh. แฟนซีดีเน่คุมไปโอ้ขีมาพิ่นนี่หนึ่งนะพินสีท้ากสะอาดได้รเพิสีหล่างได้รึเปล่เปพิ่นสะอาด,ดได้นี่ ปิดเร็วต้องตรงนี้แล้วกัดมือมืยังอนี้ พี่กบเนี่ยโอ๊ะนำมือเจ้าของลูกหลานไหมมาจะนมเลกบูู้้บิ้วเมีังยขีกาขีแกดก่อนไช่หานหนไปดูปะ ไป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 ไะไปไปไปไไปไปไนไปยไปไปไไปปิปไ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 ไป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 ปไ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 ไปไปไปปไไปไไป้ปไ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 ไปไปไปปไปไปปป

อะไรยังจจองเพรลูกจะขอมย่าย่าย่าจองมือนะเราไปชื่ตารางไปคืออะไรเลือดมาปว่วบอมันมันติดเสือลูกเาจยงไวย

เราคนหุ no. <mel> ่นด <anything> <a living>. ีส <Arduino> <ci> ีบ <os> uh, okay. ัวน่าไหมกวนเนอะอุ้ยนี่ยนะร้อยเก้าเก้านี่ไรมีสีน้ำได้ค่ะสีนิ่น้ำได้นะมีสามบอลนี้แหละที่เธอโดยโอ้หน่ารักน่ารักสุด โบใจฉันปุ้บปื้มน้ำเธอตัวนะฉันใส่นี่เออสีนี่แหละเอ้ยใส่จงการเออขาดเยออุ้ยอันนี้ยังงี้นี้นอนนอนก็ได้เนาะนอนก็ได้นู่นนั่นนะฮะกะเอออันนี้ก็คักเลยได้มันจะบล็อกง่ยงายม่ต้องเลย้องเลย ใบเสือเขียวน่งคือเงเขียวนอนโอ้ยอันนี้ก็งามได้ใบสีฟ้านี่นะสีฟ้าอิงได้มาบางที่ได้ใบมีสีขาวสี นีสีอะไรบ้างเนาะโอ้โห่สียีเดยไป,ไไปต่างเะไม่เขียวดมีสนี้มัออกอยาเนี่ยอใครวะตัวใหญ่มากเลย <c oughs> กระจกนี่เหตุคนตัวใหญ่กระปิบวิวดิเอาเอาเอาเต็นกกระจกกระเจ็ดใส่วันนี้เอาเนี่นี่นลูกนี่สุดสีฟ้าเ่ยบอแม่ไว้ว่าเบ่งสุดสีฟ้านีนงาม Bài này số chi phai rồi này. Nhi bài rồi yêu Rồi này. hả? này, Nhi. Nhi. này -nài, mà này thấy Yêu lý. Anh à ấy gặp ngang rồi cái câu này của đấy Biếu chị đấy nhau đuôi chị đấy chị đấy nhau chị đấy nhau chị đấy nhau hả? <laughs> à, สีชมพูกับสีฟ้าเนาะนนมนแมนมบิวนี่ดื้อจริงให้ดื้อให้ดื้อให้ดืดด้ออีลาดือ้อบ่ฮะเอออันนี้ก็งามก็ <c oughs> ่ะมงคม่ชื่ใบายแป๊บนึงทาแม่บใบแป๊บนึงลูก Thả vào phang khuôn để mẹ bài vào sư hay đấy Hả? Mê bài vào sư hay đấy à, chị. <cười> <cười> Thì đây lộ Bó tôi đây ngam từ đây, đây ngam Chấp tôi đây ngam Ui con mẹ nó xì đây โอ,อ,ยอย้อีกว่าแม่เพิ่นมักสีใดเนาะแมอะไรนี่เนาะสีนี้แหละนี่นสีฟ้าน่ะเออสีฟ้าเลยกับชีชีบัวชีมพูน,น่ะบอเขียวเขียวป้าจ้อยเออสีนี้ก็ง,งามลยลายนีน่เนาะเออไม่กัคือกันนะ ว่าเอองามเยติดอกไม้งามๆเลยนเนาะอืมนี่สเตมจากขี้ฟางมเป็นนีว่าเียงนี่ก็งามนี่เออนี่ครับเจอสบลาใส่ได้ถ้าสบสการวา่แบบคือ

ngày đi thôi. tuần khiến nó nhảy mà. em em phe nọ. ui ta. yang bà đi. ui cái chụp yang bài này nè. ngắm thẻ đồ nè nè. nè. เลียนดกว่าอันเดียวกันเหรอเอออันนี้คืองามงาม่อมเบอร์ใส่ตัดกระพวจ้ะใส่ตัดกระพวองเอาวนก่อนนยเอองามไสินี่บอนะบอคัอ่ะพี่ชมนะนี่พี่ชม

ไมิอ้วนถุละภากตายเลยอ๋อใบสีนี่ก็มีเนาะพัดอาพัดอาแล้วฮะเห็นว่าที่กระเป๋าไม่อ้วนตามละฟากดูอลีกระเป๋าอนี่ชยูอกระตามละฟากลูกค่ย On Misa vẫn là đẹp ấy. Let's see. Ơi, tẹo, chắp nằn chắp nì nó thơm thì nó Thơm thì chứ không cho của nó bên đấy này

không chặt đâu, còn tóc chặt, à về thang lăng, ơi, phụ phụ, Áo thùng phả đó à thùng phả nè, hả งคงไข้นี่เหร่ววไพ่ไพ,ย,พยล่ะไายด้ลูกไพ่เซบาเล่น,นัน่นยังยังระจุีกพายด้พาไพ่น้ำไม่บาพูบบอเหรอ,อ,อราพ่ก็คือได้หาม,มาส่ะไห้ไม่อม้วนพี่ชอบช่งนะเฮ้ยน้ออุ้มก้นกน้องจะหัวปแปลลน ใช่ยังไปไม่รำซีด้วยปุ้งไม่ใช่ฮะโอ้ยสำมันพอานปลาไหเอนมะปอยโอ้ยสอนหุ่นได้ใบเนาะจอนสีบัวนี่เนาะขักกะลีได้ใบสาดหนาวะเธอสาดหนาคือชิบมีดเนะตายและงามเจ้ะ ตายเกิดใหม่ไม่รู้จะได้หรอือบอเฮ้ยระวังมันกดนัดเด้อเอาตัวมิฮุปามปปเามเป็นยังลูกเล่นทองเล่นเพิ่นตอนนี้อยู่โรวินสันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยย <c oughs> มุกทหารโอ้ยเอานัา่นแหละให้น้องวิวนี่วิวเอาตัวนี้แหละนี่ <c oughs> โอ้น้องวิวนี่ Mặc nhau bộ mặt mặc cartoon Khuôn nà, Mặc à. tặng của Huyền đây nọ View Nè ơi tuần này nèo xíu cả bay Mặc tặng cho Mặc tặng cho luôn nô <laughs> ừ. <laughs> nô หาพอเตียงพอเตียง่ไพีพีมาทางนี้ลุกเ้ยเมื่อเดึกพยานผีพญานากูพยานพีพยญานากูะูผู้เล่ะไปทางไหนลอกลาอไปทางไหนป้าผูลุฟุเตียไปพี่ฉันว่าว่าสันนะ โอ้เสื้อมีอย่งนะก็สันนี่เด็กกระเป๋างามๆเนาะพ่อแม่พี่น้องติแต่บ่มีเงินใช้แล้วก็บ่มีเงินซื้อพรแม่นว่ามีเงินอย่างเดียวมีเงินซื้อพรมันเฮ้ยื้อะเสื้อคุมนะเฮ้ย เพื่อนริบสติกเขาซื้อนะนี่ใบยาซาผม <c oughs> แบบว่าแก้ผมร่นผมร่วงนะแบบลิปสติกเขาซื้อนะใบมันคือบ่อันนั้นจะเปืนอบ่อมันคือบอ,อ,บอ,ต,อ,อบติทนบอติทนอย่างคือตะกี้บอ่อ <c oughs> มา <c oughs> ไปถามเขาย่าเคยลองเท่ารถสามสิบเปอร์เซ็นต์บ่ อ่ะเลาะเล่นว่าซันเน,นี่ยเลาะเหรีนั่นว่ะมวยเลาะสื่อได้คอมเนียวันยีหล่าอย่าบ,บายเด้อโอเพี่น้องเอ้ยนี่ลิปสติกเนาะเพื่อนเราอ,อืออีเด้อันยังนี่เฮ้ยลองพื้นเออบายมีลองพื้นนะหนึ่งฉันจะให้เธอเบิ้งว,ว่ามันทนท,นที่เขามามากเลย บอร์พอแม่พี่น้องเอ้ยเข้ามานี่มันก็สิมีเสียงเพลงเนาะบระน,นี้คลิปนี้สะท้อนก็สิจ,จบคลิปไปก่อนคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดมมมมสะท้อนคือเก่าเนาะไปแล้วพ่อแม่พี่นอ้ขของสบายดีประสบความสุขคนาะตอนนี้อยู่วัดสรพ่อแม่พ้อเอ้ยไปแล้ว